วันนี้ตั้งใจพาทุกคนมานอนกลางหุบเขาดื่มด่ำกับสวนดอกไม้และบรรยากาศที่ดีที่พักสะดวกสบายแช่น้ำดูวิวทิวทัศน์มาพร้อมกับเซตชาบูและอาหารเช้าแบบไม่อั้นแถมยังมีสวนน้ำพร้อมกับกิจกรรมอื่นๆอีกเพียบเตรียมกด
เขา ที่ ทัด อัน เพียบ
save แล้วตามต้องมาเที่ยวเลยที่บ้านไร่เขาจันทร์หอมเขาใหญ่เขาจะโด่งดังมากเรื่องที่พักที่เป็นเต็นท์กระโจมตั้งอยู่ริมเขาโอบล้อมไปด้วยต้นไม้เราแอบพาขึ้นไปดูคือสวยตรงปกจริงๆเต็นท์ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบที่นอนคือนุ่มสบายแอร์เย็นฉ่ำไฮไลท์ของเขาคืออ่างจากุซี่ที่อยู่โซน
ที่นี่ ที่ตั้ง วันนี้ เป็น ที่ ให้
outdoor วันนี้เราไม่ได้นอนเต็นท์กระโจมที่เราจองมาคือบ้านเป็นหลังเพราะเรามาเป็นครอบครัวความสวยและวิวทิวทัศน์คือจึ้งเหมือนกันงั้นเราพามาดูที่ห้องนอนแรกนอนได้สองคนเตียงนุ่มสบายแอร์เย็นฉ่ำสิ่งอำนวยความสะดวกคือครบห้องน้ำก็กว้างสะอาดสะอ้านน้ำแรงสะใจงั้นเรามาต่อที่ห้องต่อไปเป็นห้องน้ำที่ชั้นลอยไฮไลท์ของห้องนี้คืออ่างจากุซี่เป็นแบบกึ่ง
แต่ ความ งั้น ห้อง งั้น ให้
outdoor ให้เรามองวิวทิวทัศน์ขนาดแช่น้ำได้บอกเลยจุดนี้คือถ่ายรูปได้คอนเทนต์ช่ำๆแล้วก็มาถึงชั้นบนสุดที่เป็นห้องไฮไลท์ห้องนี้คือกว้างมากๆตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลเขาจะมีทั้งเตียง
บอก และ ห้อง เขา
king size ที่นอนนุ่มสบายและยังมีเตียงสองชั้นรับรองกลุ่มเพื่อนและครอบครัวสิ่งอำนวยความสะดวกคือครบมากมีแม้กระทั่งไมโครเวฟและอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือระเบียงขนาดใหญ่สามารถมองวิวทิวทัศน์ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยถ้าใครกลัวหิวก็ไม่ต้องกังวลมีอาหารและเครื่องดื่มขายรสชาติคือดีมากมาถึงกิจกรรมแรกที่เราใช้บริการได้ฟรีเลยก็คือสวนน้ำขนาดใหญ่ใครที่มากับกลุ่มเพื่อนหรือมีเด็กๆมาด้วยก็คงถูกใจหรือถ้าใครอยากปั่นจักรยานไปสร้างคอนเทนต์กลางทุ่งดอกไม้ก็สามารถทำได้เตือนก่อนนะว่าเตรียมชุดสวยๆหล่อๆกันมาเลยหรือถ้าอยากทำกิจกรรมที่มัน
และ และ สาม และ เขา หรือ ขอ หรือ
adventure ขึ้นมาหน่อยสามารถเช่า
ก็
เอ ที วี ขี่ชมทุ่งดอกซีโรเซียได้เลยก็คือสีสันสดใสเหมาะกับการมาถ่ายรูปหนึ่งมื้อที่มาพร้อมกับแพ็กเกจห้องพักที่เราได้เซตชาบูอันนี้ฟรีนะห้องพักเราพักได้หกคนก็ได้มาสองชุดคือเรียงรายมาได้น่ากินเลยซุปจะแยกเป็นสองช่องมีน้ำใสแล้วก็หม่าล่านะวัตถุดิบเนื้อสัตว์คือดีผักสดน้ำจิ้มอร่อยมื้อที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วเราถูกใจจริงๆและถ้าใครกลัวไม่อิ่มเขาก็มีของทานเล่นอื่นๆบริการด้วยนะอันนี้เราต้องจ่ายเพิ่มเองนะไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจกันแล้วก็กลับไปพักผ่อนเตรียมตื่นขึ้นมาเจอกับมื้อเช้าเขาจะมีคูปองแบบนี้มาให้นะสามารถเดินไปที่ห้องอาหารได้เลยอย่างแรกที่เราจะได้กินเช้านี้คือข้าวต้มเขามีทั้งหมูและไก่คือจัดมันได้น่ากินมากขนมปังไข่ดาวไส้กรอกที่นี่เขาก็มีไว้ให้บริการอันนี้เราสามารถหยิบเติมเองได้เลยแบบไม่อั้นน้ำดื่มน้ำส้มชากาแฟโอวัลตินที่นี่เขาก็มีครบอยากจะบอกว่าตื่นเช้ามากินอาหารเช้าแบบนี้คือบรรยากาศดีมากที่มีแผนจะมาเขาใหญ่และกำลังหาที่พักเราก็แนะนำเลยราคาที่พักเขาก็ดีมากมีสองโซนนะโซน
น้อง อีก เป็น อย่าง น้อง น้ำ วัด เป็น อืม อิ่ม เขา อย่าง เขา ขนม อัน อยาก ใคร ส่วน เขา
B เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบพักได้สี่คนตกคนไม่ถึงพันคุ้มสุดๆฟรีอาหารชาบูมื้อเย็นกิจกรรมสวนน้ำและสวนดอกไม้เราขอเตือนก่อนนะตอนนี้พี่มิตรระบาดหนักบัญชีที่พักจะเป็นบริษัทเท่านั้นนะส่วนใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์เราไว้ได้คือเต็มใจไล่ตอบทุกคนเลยนะส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปบุกคาเฟ่ของเขาถ้าไม่อยากพลาดพิกัดเด็ดๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนให้เข้ามาดูกัน
พัก ฟรี เรา บัญ ส่วน เรา ถ้า